เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda City สวยเดิมบางครับบอดี้ดี เครื่องเกียร์ดี รถปี สองพัน ครับเกียร์ออโต้รถเดิมๆ พร้อมใช้ได้เลย แอร์เย็นช่ำๆนี่ครับขายที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ไปใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางกันได้สบาย รถเดิมๆครับ ใช้ สอง ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ขายเงินสด สองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้หน้าต่างเป็นหน้าต่างมือหมุน เบาะเดิมๆไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ภาษี หกสอง ครับคันนี้ภาษีขาดเอาไปทำไปต่อตอนโอนได้ครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ